เฮวนั่น
โอ้ยแม่มึงเอ้ยไม่เห็นยากแต่เราไม่เห็นคนเลียนแบบยากแท้
บ่เคยได้เฮลแบบจริงจัง
โอ้บ่ได้
อ๋อบ่ค่อยจะเฮวแบบจริงจังได้ลองก่อนเดี๋ยวลองเว้ามาก่อนสิบอกว่าถึงหรือผิด
เฮล
เอ้ย ก็ถือได้ว่าใส่ได้เด้ค่ะแต่ว่าเพื่อนได้ถูกต้อง100%
โดย
แต่ว่าเกือบ100แล้วเพราะว่าเต็มร้อยนี่ได้อยู่2%นะคะการที่เฮาสิเฮวนี่เฮาเปล่งเสียงออกมาจากนี่เด้ปอดเท่าพี่เด้ขึ้นมาผ่านลำ
ปอดยุดปอดยุดพี่ปอบมึง
ปอดยุพี่เอาปอดขอยุต่ำ มันย่านไปน้ำนมบ่เห็นตินี่ อาเด้ออาเด้อ เฮว เนี่ยถูกต้อง เฮ้เฮ้อันนี้มาก่อนเฮ้มาก่อนเฮ้ บอเฮ้ เฮ้เอ้ย เฮวบัดนี้เฮวออกเฮวบัดนี้
เอาเห็นสัญญาณข่อย
หนึ่งสองจำ
เฮ้โอ๊ย
<laughs> ได้ได้
เดี๋ยวนะ
เอาแล้วมันจะมีเสียงบัดบอลสุดท้ายพร้อมค่ะ พอเฮวเสร็จแล้วมันจะเฮ้ไปอีก เฮวนั่น เอาเด้อ
อะไรนะ
หนึ่งสองจำ
เฮ้
ว้าว ถือว่าผ่านค่ะพี่แฮกค่ะ เอาก็ถือว่า80 80ต้องร้อยสิค่ะต้องร้อยเท่านั้นเอาพี่น้องทั้งบ้านตัดสินเด้อตัดสินเอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาสาธิตไหมบอ
เออสาธิตไหนเบิ้งไหมนะ
บ่สาธิตได้บ่
ไม่หยัง
เรียนเพ้นได้บ่
โอ้
สามีก็เอาเนาะ